อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องกับการตรวจสอบราวกันถนนค่ะแม้ว่าเป็นโครงการที่สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและความปลอดภัยของคนในพื้นที่นะคะแต่ว่าจากการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องค่ะพบว่าหลายพื้นที่ภาคใต้กลับพบว่ามีการสร้างที่ไม่ตรงตามแบบคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ลงพื้นที่ไปติดตามร่วมกับปปชประจำจังหวัดปัตตานีนะคะเป็นการตรวจสอบและสุ่มตรวจที่เกิดขึ้นค่ะ
ในหนึ่งพื้นที่ที่นู่นผมเห็นหิ่งไม้โอเค อ่า
ปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีสุ่มตรวจวัดขนาดแผ่นเหล็กในส่วนงานราวกั้นถนนในระยะกม หนึ่งสองหนึ่งบวกแปดร้อย ในตำบลปิยามุมังอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีพร้อมตรวจส่วนการต่อทาบแผ่นเหล็กเข้ากับเสาเหล็กขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตร ยาว สอง เมตร ที่ปักเสาลึกลงใต้ดิน ขณะที่คนงานเร่งเทคอนกรีตผสมเพื่อยึดเสาลึกให้โผล่เหนือพื้นดิน แปดสิบ เซนติเมตร ตามรูปแบบรายการที่กำหนดไว้ในสัญญาในโครงการยกระดับมาตรฐานถนนเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในจังหวัดปัตตานีงบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งมีกิจกรรมติดตั้งปรับปรุงระบบไฟฟ้าแสงสว่างและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกความปลอดภัยทางถนนทางหลวงที่ สี่สิบสอง ตอนบ้านดีปาลัด ตำบลบางปู ตำบลยามู ตำบลปิยามุมัง ตำบลมะนางยง ตำบลตันหยงดาลอ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ที่อยู่ในความดูแลของแขวงทางหลวงปัตตานี โดยยืนยันว่าได้กำชับให้ผู้รับเหมาทำงานตามแบบเพื่อให้ได้มาตรฐาน
นะตามมาตรฐานตามสเปคต่างๆนะครับของของของกรมทางหลวง เพียงแต่ผมโชคดีนิดนึงคือโครงการผมเกิดล่าไปนิดนึงแค่นั้นเองก็เลยก็เลยได้กำชับ นะครับในพื้นที่โดยเฉพาะผู้รับจ้างนะครับช่างคุมงานของผมนะครับให้ติดตามสอดส่องนะครับแล้วก็กำชับกำชา ผู้รับจ้างนะ
การเข้าสุ่มตรวจราวกั้นถนนอย่างต่อเนื่องของปปช.เกิดขึ้นหลังพบการติดตั้งไม่ตรงตามแบบในหลายพื้นที่ของจังหวัดภาคใต้จึงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการเพื่อป้องปราม
พยายามกำชับ นะครับหน่วยงาน ที่กำลังดำเนินการโครงการในลักษณะนี้นะครับซึ่งจะมีอยู่สองส่วนคือแขวงทางหลวงชนบทกับแขวงทางหลวงปัตตานีนะครับในส่วนของทางหลวงชนบทนี้ได้เข้าไปดูแล้วนะครับได้เข้าไปดูมาโครงการหนึ่งก็ก็ก็เรียบร้อยนะครับไม่ไม่มีปัญหาแล้ว
โครงการนี้แขวงทางหลวงชนบทปัตตานีได้รับการจัดสรรงบประมาณจากจังหวัดปัตตานีเข้าดำเนินการมีทั้งงานเสาไฟฟ้าแบบกิ่งเดียวสูง เก้า เมตรจำนวน สามร้อยสี่สิบเก้า ต้นงานราวกั้นอันตรายระยะทาง เก้าร้อยแปดสิบแปด เมตร งานค่าธรรมเนียมไฟฟ้าและงานจัดการเครื่องหมายจราจรระหว่างการก่อสร้างโดยมีบริษัท เอ ที ซี Traffic จำกัดเป็นผู้รับจ้างลงนามสัญญาวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาและสิ้นสุดสัญญาวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการของผู้รับจ้าง ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน